วันที่แม่สามีล้มป่วยหนักทุกคนหนีไปหมดยกเว้นเธอลูกสะใภ้ที่เคยถูกด่าว่าร้ายกลับยืนอยู่เคียงข้างโดยไม่ลังเลในบ้านหลังเก่าที่เงียบงันเสียงเครื่องช่วยหายใจดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอแม่สามีนอนนิ่งอยู่บนเตียงดวงหน้าที่เคยแข็งกร้าวซีดเผือดราวกับคนละคนดวงตาที่เคยจ้องมองลูกสะใภ้อย่างไม่พอใจบัดนี้ปิดสนิทไม่มีเรี่ยวแรงจะเอ่ยคำใด ข้างเตียงนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ไม่ห่างเธอคอยเช็ดหน้าเช็ดมือเปลี่ยนผ้าและกระซิบพูดเบาๆราวกับกลัวว่าคำพูดของตนจะรบกวนลมหายใจอันแผ่วเบา เธอคือลูกสะใภ้ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกด่าว่าไร้ค่าเห็นแก่ตัวและไม่เหมาะสมกับครอบครัวนี้ เมื่อก่อนไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดในสายตาแม่สามีอาหารที่ตั้งใจทำถูกตำหนิว่าไม่อร่อยคำพูดที่หวังดีถูกมองว่าเสแสร้งแม้แต่รอยยิ้มก็ยังถูกกล่าวหาว่ามีเจตนาแอบแฝงวันแล้ววันเล่าเธออดทนเงียบงันกลืนคำพูดและน้ำตาลงไปพร้อมกัน แต่เมื่อวันที่แม่สามีล้มป่วยหนักทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปลูกชายคนโตอ้างว่าติดงานลูกสาวบอกว่ากลัวเชื้อโรคญาติพี่น้องที่เคยเดินเข้าออกบ้านนี้อย่างคึกคักค่อยๆหายไปทีละคนเหลือเพียงความเงียบและลูกสะใภ้คนเดิมที่ยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น เธอเป็นคนพาแม่สามีไปโรงพยาบาลเป็นคนเฝ้าไข้ทั้งคืนเป็นคนจำได้ว่าแม่สามีชอบดื่มน้ำอุ่นมากกว่าน้ำเย็นและไม่ชอบให้เปิดไฟสว่างเกินไปแม้จะไม่มีคำขอบคุณแม้จะไม่มีใครเห็นแต่เธอก็ไม่เคยคิดจะจากไป คืนหนึ่งแม่สามีลืมตาขึ้นช้าๆสายตาที่พร่ามัวค่อยๆหยุดอยู่ที่ใบหน้าของลูกสะใภ้ดวงตานั้นสั่นไหวราวกับมีคำพูดมากมายที่อยากเอ่ยออกมาแต่ริมฝีปากกลับสั่นเพียงเล็กน้อยลูกสะใภ้รีบจับมือที่ผอมแห้งนั้นไว้แน่นยิ้มทั้งที่น้ำตาคลอ ในห้วงเวลาระหว่างความเป็นและความตายความจริงบางอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นว่าใครกันแน่ที่ไม่เคยทิ้งและใครกันแน่ที่เคยทำร้ายหัวใจของคนตรงหน้าแม่สามีพยายามขยับนิ้วมือที่เคยสั่นด้วยความอ่อนแรงกลับบีบตอบเบาๆราวกับใช้แรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ลูกสะใภ้ก้มลงใกล้เอาหูแนบปากของผู้เป็นแม่สามีเสียงแหบแห้งดังลอดออกมาแทบไม่ได้ยิน แม่เคยใจร้าย คำพูดสั้นๆนั้นทำให้หัวใจของลูกสะใภ้สั่นสะท้านเธอส่ายหน้าเบาๆรีบพูดแทรกทั้งน้ำตาไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วพักผ่อนนะคะหนูอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยอคติเอ่อคลอด้วยน้ำตาความทรงจำมากมายไหลย้อนกลับมาตั้งแต่วันที่ เวลาผ่านไปช้าๆกลางดึกอากาศเย็นลงลูกสะใภ้ลุกไปหยิบผ้าห่มมาคลุมให้กระชับมันอย่างแผ่วเบาเหมือนกลัวจะทำให้เจ็บเธอไม่ได้นอนมาหลายคืนดวงตาคล้ำใบหน้าอิดโรยแต่ก็ยังฝืนยิ้มทุกครั้งที่แม่สามีลืมตาขึ้น พยาบาลเดินเข้ามาตรวจอาการมองภาพตรงหน้าแล้วอดถอนหายใจไม่ได้ญาติคนอื่นไม่มาเลยเหรอคะ ลูกสะใภ้ยิ้มบางๆเขาคงมีธุระค่ะหนูดูแลเองได้ ไม่มีคำตัดพ้อไม่มีความน้อยใจออกจากปากทั้งที่ในใจเต็มไปด้วยบาดแผลที่ไม่มีใครเห็นเธอนั่งลงที่เดิมจับมือนั้นไว้ไม่ห่างเหมือนกลัวว่าเพียงปล่อยมือทุกอย่างจะหลุดลอยไป แม่สามีหลับไปอีกครั้งน้ำตาไหลซึมออกมาจากหางตาลูกสะใภ้ใช้ผ้าเช็ดให้อย่างแผ่วเบาใจหนึ่งภาวนาให้มีโอกาสได้แก้ไขอีกใจหนึ่งกลับกลัวว่าคำขอโทษนั้นอาจมาสายเกินไป ในห้องสีขาวที่เต็มไปด้วยกลิ่นยาความเงียบยังคงปกคลุมแต่ระหว่างสองมือที่กุมกันแน่นความอบอุ่นบางอย่างค่อยๆก่อตัวขึ้นช้าๆลึกๆราวกับกำลังรอเวลาที่จะเปลี่ยนหัวใจของคนที่เคยแข็งกระด้างให้ได้เรียนรู้คำว่าเสียใจและสำนึกรุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาในห้องผู้คนเริ่มขยับตัวเสียงรถเข็นในทางเดินดังผ่านไปมาลูกสะใภ้ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมทั้งคืนเธอแทบไม่ได้นอนศีรษะเอนพิงขอบเตียงมือยังจับมือแม่สามีไว้แน่นราวกับกลัวว่าถ้าปล่อยเมื่อไรทุกอย่างจะจบลง แพทย์เดินเข้ามาพร้อมแฟ้มประวัติตรวจชีพจรอย่างเงียบงันก่อนจะเงยหน้าขึ้นสีหน้าจริงจังอาการยังน่าเป็นห่วงต้องดูใกล้ชิดอีกระยะหนึ่งครับ ลูกสะใภ้พยักหน้าไม่ถามอะไรเพิ่มเติมเพียงแค่ขอบคุณเบาๆสายตายังคงไม่ละจากใบหน้าที่ซีดเผือดนั้น ไม่นานนักลูกชายและลูกสาวของแม่สามีก็ปรากฏตัวขึ้นพวกเขายืนอยู่ห่างๆมองภาพตรงหน้าด้วยสายตาที่ซับซ้อนเมื่อเห็นลูกสะใภ้นั่งเฝ้าไม่ห่างเสื้อผ้ายับดวงตาแดงช้ำไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูดใด แม่สามีลืมตาขึ้นอีกครั้งคราวนี้นานกว่าเดิมสายตามองไปที่ลูกๆของตนก่อนจะเคลื่อนกลับมาหยุดที่ลูกสะใภ้ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยเธอพยายามเปล่งเสียงออกมา ขอบใจ คำสั้นๆนั้นแทบจะไม่ดังแต่กลับหนักแน่นราวกับใช้เวลาทั้งชีวิตรวบรวมมันไว้ลูกสะใภ้ยิ้มทั้งน้ำตาส่ายหน้าเบาๆหนูทำในสิ่งที่ควรทำค่ะแม่พักเถอะนะคะ ลูกๆของแม่สามีมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ความจริงที่พวกเขาไม่อยากยอมรับค่อยๆปรากฏชัดว่าในวันที่ยากที่สุดคนที่เคยถูกผลักไสกลับ ลูกสะใภ้ยังคงดูแลไม่เปลี่ยนไม่ถือโทษไม่ย้อนอดีตราวกับความเจ็บปวดทั้งหมดถูกปล่อยวางไปพร้อมกับลมหายใจที่เคยกลั้นไว้ ในความเงียบสงบของห้องพักผู้ป่วยความสัมพันธ์ที่เคยแตกร้าวค่อยๆถูกเยียวยาไม่ใช่ด้วยคำขอโทษยืดยาวไม่ใช่ด้วยคำอธิบายมากมายแต่ด้วยการไม่ทิ้งในวันที่ไม่มีใครอยากอยู่วันหนึ่งในยามบ่ายที่อากาศอบอ้าวแม่สามีขอให้ลูกๆออกไปข้างนอกเหลือเพียงลูกสะใภ้กับเธออยู่ในห้องความเงียบปกคลุมอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่อึดอัดเหมือนก่อนดวงตาของแม่สามีมองมาที่ลูกสะใภ้อย่างตั้งใจราวกับไม่อยากปล่อยเวลาให้สูญเปล่า แม่รู้เสียงนั้นยังแผ่วแต่ชัดขึ้นกว่าเดิมรู้ว่าที่ผ่านมาแม่ทำร้ายหนูมากแค่ไหน ลูกสะใภ้เงียบไม่รีบตอบเธอเพียงจับมือแม่สามีไว้เหมือนเดิมให้ความอบอุ่นแทนคำพูด แม่เชื่อคนอื่นเชื่อคำใส่ร้ายมากกว่ามองด้วยตาตัวเองน้ำตาไหลช้าๆลงตามร่องแก้มที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแม่ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งคนที่แม่ผลักไสจะเป็นคนที่อยู่กับแม่ถึงวันนี้ ลูกสะใภ้เม้มริมฝีปากน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัวหนูไม่เคยโกรธแม่นานแค่เสียใจแต่หนูไม่อยากให้แม่ต้องอยู่คนเดียว คำพูดเรียบง่ายนั้นเหมือนมีดที่ค่อยๆเฉือนหัวใจของแม่สามีความสำนึกผิดท่วมท้นจนเธอหลับตาลงปล่อยให้น้ำตาไหลโดยไม่อาย หลังจากวันนั้นแม่สามีเปลี่ยนไปเธอเริ่มปกป้องลูกสะใภ้เมื่อมีใครพูดจาดูถูกเริ่มจับมือเธอไว้แน่นเมื่อมีคนมาเยี่ยมและแนะนำกับทุกคนด้วยน้ำเสียงภาคภูมิว่านี่แหละลูกสะใภ้ของฉัน ข่าวการเปลี่ยนแปลงแพร่ไปทั่วครอบครัวญาติพี่น้องที่เคยเมินเฉยเริ่มกลับมาแต่สายตาของแม่สามีไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอมองลูกสะใภ้เป็นคนสำคัญเป็นคนที่เธอเป็นหนี้ทั้งชีวิต และสำหรับลูกสะใภ้เธอไม่ต้องการคำชดเชยไม่ต้องการคำยกย่องสิ่งเดียวที่เธอทำมาตลอดคือการรักษาหัวใจของตัวเองให้ยังอ่อนโยนแม้จะเคยถูกทำร้ายมากเพียงใดเพราะบางครั้งความดีไม่ต้องถูกเห็นทันทีแค่ไม่ทิ้งกันในวันที่มืดมนที่สุดก็เพียงพอแล้วหลายสัปดาห์ผ่านไปแม่สามีถูกย้ายออกจากห้อง ICU อาการดีขึ้นจนสามารถนั่งพิงหมอนได้เองแสงแดดที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่างไม่ใช่แค่ทำให้ห้องสว่างขึ้นแต่เหมือนทำให้หัวใจของคนบนเตียงอบอุ่นขึ้นด้วย ทุกเช้าลูกสะใภ้จะช่วยเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าป้อนอาหารอย่างใจเย็นแม้บางครั้งแม่สามีจะหงุดหงิดเพราะอาการเจ็บหรือความอ่อนแรงที่ยังไม่ วันหนึ่งขณะที่ลูกสะใภ้กำลังปอกผลไม้แม่สามีมองเธออยู่นานก่อนจะพูดขึ้นช้าๆถ้าวันนั้นแม่ไม่ได้ป่วยแม่ก็คงไม่เคยรู้เลยว่าหนูเป็นคนแบบไหน มือของลูกสะใภ้ชะงักเล็กน้อยแต่เธอก็ยิ้มบางทีเรื่องบางอย่างต้องใช้เวลาถึงจะเข้าใจค่ะ คำตอบนั้นทำให้แม่สามีหลับตาลงน้ำตาไหลอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดทางกายหากเป็นความเสียใจต่อเวลาที่สูญเปล่าไปกับอคติและความดื้อรั้นของตนเอง เมื่อกลับถึงบ้านหลังออกจากโรงพยาบาลแม่สามีขอให้จัดห้องใหม่ให้อยู่ใกล้ห้องของลูกสะใภ้เธอบอกกับทุกคนอย่างชัดเจนว่าอยากให้คนนี้เป็นคนดูแลแม้ลูกๆจะอาสาแต่เธอก็ส่ายหน้า แม่สบายใจเวลาอยู่กับเขาคำพูดนั้นทำให้ลูกสะใภ้นิ่งไปหัวใจอุ่นวาบอย่างบอกไม่ถูกไม่ใช่เพราะความภูมิใจแต่เพราะเธอรู้ว่าความไว้ใจนี้เกิดจากการกระทำไม่ใช่คำพูด บางคืนแม่สามีจะเรียกเธอไปนั่งข้างเตียงเล่าเรื่องในอดีตเรื่องความผิดพลาดความกลัวและความอ่อนแอที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครฟังลูกสะใภ้นั่งฟังเงียบๆไม่ตัดสินไม่ซ้ำเติมแค่รับฟังเหมือนที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ความสัมพันธ์ที่เคยเต็มไปด้วยบาดแผลค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งช้าๆแต่มั่นคงราวกับหัวใจสองดวงที่ผ่านพายุหนักมาแล้วและกำลังเรียนรู้วิธีอยู่ร่วมกันในวันที่ฟ้าเริ่มใสเวลาผ่านไปจนถึงวันที่แม่สามีสามารถเดินได้เองแม้จะยังต้องใช้ไม้เท้าพยุงกายแต่ทุกก้าวที่เดินเธอรู้สึกเหมือนได้รับโอกาสใหม่ในชีวิตบ้านหลังเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักแต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความเย็นชาที่เคยปกคลุมค่อยๆเลือนหายเหลือเพียงความเงียบสงบและความเข้าใจ เช้าวันหนึ่งแม่สามีตื่นขึ้นมาแต่เช้าเห็นลูกสะใภ้กำลังเตรียมอาหารอยู่ในครัวกลิ่นข้าวต้มลอยอ่อนๆทำให้เธอยืนมองอยู่นานภาพนั้นเรียบง่ายแต่กลับทำให้หัวใจอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เมื่อก่อนแม่ไม่เคยเห็นค่าความเหนื่อยของหนูเลยแม่สามีพูดขึ้นเบาๆจากด้านหลัง ลูกสะใภ้หันมายิ้มตอนนี้แม่เห็นแล้วก็พอค่ะ คำตอบนั้นทำให้แม่สามีต้องกลืนน้ำตาลงคอเธอรู้ดีว่าคำว่าพอของผู้หญิงคนนี้ผ่านความเจ็บปวดมาแค่ไหนเมื่อญาติพี่น้องมารวมตัวกันอีกครั้งแม่สามีไม่ลังเลที่จะพูดต่อหน้าทุกคนว่าลูกสะใภ้คนนี้คือคนที่ดูแลเธอในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้อกล่าวหาทั้งหลายที่เคยมีถูกลบล้างด้วยความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ บางคนรู้สึก ลูกสะใภ้ไม่ตอบเธอเพียงยิ้มทั้งน้ำตาเพราะในวินาทีนั้นเธอไม่ได้รู้สึกว่าได้รับการปกป้องแต่รู้สึกว่าในที่สุดเธอมีแม่จริงๆสักคนในชีวิตวันเวลาผ่านไปอย่างช้าๆแม่สามีเริ่มเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆแม้ยังต้องระวังสุขภาพแต่ครั้งแรกในรอบหลายปีเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นของครอบครัวอย่างแท้จริง ทุกเช้าลูกสะใภ้จะจัดโต๊ะอาหารให้เรียบร้อยป้อนน้ำป้อนยาและพูดคุยด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนแม่สามีค่อยๆเรียนรู้ที่จะตอบสนองด้วยรอยยิ้มและคำพูดที่อบอุ่นแทนความเข้มงวดและความเย็นชาที่เคยเป็น วันหนึ่งแม่สามีนั่งอยู่ริมหน้าต่างแสงแดดยามบ่ายส่องเข้ามาเธอหยิบมือของลูกสะใภ้ขึ้นมาแน่นแล้วพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน หนูแม่ขอโทษจริงๆสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมาแม่เคยโกรธหนูแต่วันนี้แม่เห็นความดีของหนูเต็มตาแล้ว ลูกสะใภ้เพียงยิ้มน้ำตาคลอเล็กน้อยแต่ใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นเธอไม่ได้ต้องการคำขอโทษหรือรางวัลใดๆสิ่งที่เธอต้องการคือความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่แท้จริง หลังจากวันนั้นแม่สามีเปลี่ยนวิธีปฏิบัติต่อลูกสะใภ้เธอเริ่มชื่นชมความอดทนและความอ่อนโยนของเธอแนะนำให้คนอื่นเห็นคุณค่าและพูดถึงเธอด้วยคำชมทุกครั้งที่มีใครถามถึง ลูกๆของแม่สามีเริ่มเรียนรู้จากภาพนี้พวกเขาเริ่มให้ความสำคัญกับลูกสะใภ้และความสัมพันธ์ในครอบครัวมากขึ้นความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นค่อยๆลดลงความอบอุ่นกลับมาเติมเต็มบ้านหลังเก่าอีกครั้ง และสำหรับลูกสะใภ้ทุกสิ่งที่เธอทำไม่ใช่เพื่อใครอื่นแต่เพื่อหัวใจตัวเองเพื่อแสดงให้เห็นว่าแม้ถูกดูถูกหรือถูกทิ้งในอดีตความดีและความรักยังคงอยู่และบางครั้งการไม่ทิ้งใครในวันที่เขาอ่อนแอที่สุดก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งได้ทั้งชีวิต เธอนั่งเงียบๆจับมือแม่สามีไว้รู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่แท้จริงไม่มีคำพูดใดจำเป็นอีกต่อไปแค่ความใกล้ชิดนี้ก็เพียงพอหลายเดือนผ่านไปบ้านหลังนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อนแม่สามีแข็งแรงขึ้นจนสามารถทำกิจกรรมเล็กๆรอบบ้านได้เองเธอยังคงต้องระมัดระวังสุขภาพแต่รอยยิ้มบนใบหน้ากลับเปล่งประกายมากขึ้นทุกวัน ลูกสะใภ้นั่งอยู่ข้างๆเตรียมอาหารเช้าเธอไม่รีบร้อนทำทุกอย่างด้วยความใจเย็นเหมือนทุกวันแต่ครั้งนี้แม่สามีเข้ามาช่วยจัดโต๊ะอย่างอารมณ์ดีใบหน้าที่เคยเคร่งเครียดเต็มไปด้วยรอยยิ้ม หนูทำอาหารได้อร่อยมากนะแม่สามีพูดพร้อมตบมือเบาๆลูกสะใภ้หัวเราะอาย หนูแม่ภูมิใจในตัวหนูมากแม่ไม่เคยเห็นใครอดทนและใจดีเหมือนหนูเลย น้ำตาคลอเล็กน้อยในตาของลูกสะใภ้เธอเพียงยิ้มและกุมมือแน่นขึ้นความอบอุ่นจากคำพูดนั้นล้นใจจนแทบจะเอ่อล้นออกมา หลังอาหารเย็นแม่สามีเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังทั้งเรื่องที่เคยทำผิดพลาดกับลูกสะใภ้ความดื้อรั้นและความเข้าใจผิดที่ผ่านมาลูกสะใภ้ฟังเงียบๆไม่โต้แย้งไม่ปกป้องตัวเองเธอเพียงรับฟังด้วยหัวใจเปิดกว้าง แม่เสียใจที่เคยโกรธหนูแม่สามีพูดน้ำเสียงสั่นแต่ตอนนี้แม่อยากให้หนูรู้ว่าแม่รักหนูเหมือนลูกแท้ๆคำพูดนั้นทำให้ลูกสะใภ้หยุดหายใจชั่วขณะก่อนน้ำตาจะไหลออกมาเธอก้มศีรษะและกระซิบเบาๆหนูรักแม่คะขอบคุณที่แม่ไว้ใจหนู ตั้งแต่วันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่เพราะความสมบูรณ์แบบหรือคำพูดหวานๆแต่เพราะความอดทนความจริงใจและการอยู่เคียงข้างในวันที่ยากที่สุด ญาติพี่น้องที่เคยประณามลูกสะใภ้เริ่มเห็นค่าของเธอพวกเขาเรียนรู้จากตัวอย่างของแม่สามีและลูกสะใภ้ว่าความรักและความอดทนสามารถเยียวยาหัวใจคนได้แม้ในวันที่มืดมนที่สุด ค่ำคืนหนึ่งแม่สามีนั่งมองลูกสะใภ้ที่นอนหลับอยู่ข้างๆเธอเอามือสัมผัสแก้มเบาๆราวกับกลัวว่าความรักและความผูกพันที่เกิดขึ้นจะเป็นเพียงความฝัน แต่ไม่ใช่ นี่คือความจริงความจริงที่บอกว่าแม้ใครเคยทำร้ายหรือดูถูกความอดทนความเมตตาและการไม่ทิ้งใครในวันที่เขาอ่อนแอที่สุดสามารถเปลี่ยนชีวิตคนทั้งสองไปตลอดกาล แม่สามีหลับตาลงพร้อมรอยยิ้มเธอรู้สึกสงบและอิ่มเอมใจเพราะสุดท้ายสิ่งที่เธอเสียไปในอดีตก็ได้รับคืนกลับมาในรูปแบบของความรักที่แท้จริงและไม่เคยถูกทำลาย เรื่องราวจบลงแต่หัวใจของทั้งสองยังคงผูกพันแน่นเหนียวเหมือนสายใยที่ไม่มีใครสามารถตัดขาดได้แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดค่ำคืนที่บ้านหลังนั้นเงียบสงัดแสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างแม่สามีและลูกสะใภ้นั่งอยู่ข้างกันบนโซฟามือทั้งสองจับกันแน่นราวกับสายใยแห่งหัวใจที่ไม่มีวันขาด แม่สามีลูบมือของลูกสะใภ้เบาๆแล้วพูดช้าๆด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย หนูแม่เคยคิดผิดมาตลอดแม่โกรธแม่ตำหนิแต่ตอนนี้แม่รู้แล้วว่าหนูคือของขวัญของแม่จริงๆลูกสะใภ้ยิ้มน้ำตาเอ่อคลอ หนูไม่เคยเกลียดแม่ค่ะหนูเข้าใจและหนูอยากให้แม่รู้ว่าหนูจะอยู่ข้างแม่เสมอแม่สามีหลับตาลงสูดลมหายใจลึกๆเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสงบ หนูคงเหนื่อยแต่ไม่อยากให้รู้ว่าทุกสิ่งที่หนูทำแม่จำได้หมดนะ ลูกสะใภ้กุมมือแม่สามีไว้แน่นตอบเสียงอ่อนโยน หนูทำเพราะรักแม่ค่ะและหนูดีใจที่แม่รู้สึกแบบนี้ ในคืนฝนพรำที่เงียบสงบความสัมพันธ์ที่เคยเต็มไปด้วยความขัดแย้งกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจแม่สามีและลูกสะใภ้ไม่ต้องพูดอะไรอีกมากแค่การอยู่เคียงข้างกันก็เพียงพอแล้ว และจากวันนั้นบ้านหลังเก่าก็เปลี่ยนเป็นสถานที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มความรักและความเมตตาที่ไม่เคยจางหาย สายใยแห่งหัวใจสองดวงถูกเยียวยาความอดทนความดีและการไม่ทิ้งใครในวันที่เขาอ่อนแอที่สุด มันสามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งคู่ตลอดกาลหลายเดือนผ่านไปแม่สามีแข็งแรงขึ้นจนสามารถเดินไปรอบบ้านได้เองแม้จะยังต้องระมัดระวังสุขภาพแต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอกลับสดใสกว่าที่เคยเป็นบ้านหลังเก่าไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อนลูกสะใภ้ยังคงทำหน้าที่ของเธอด้วยความเอาใจใส่เตรียมอาหารเช็ดตัวป้อนยาและพูดคุยด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนทุกเช้าเมื่อแม่สามีลืมตาตื่นขึ้นเธอมักพบกับภาพลูกสะใภ้นั่งรออยู่ข้างเตียง มือทั้งสองจับกันแน่นราวกับสายใยแห่งหัวใจที่ไม่มีวันขาด วันหนึ่งแม่สามีเรียกลูกสะใภ้มานั่งข้างๆเธอกุมมือของเธอไว้แน่นน้ำตาคลอเล็กน้อยแล้วพูดช้าๆด้วยเสียงอ่อนโยนหนูแม่เคยคิดผิดมาตลอดแม่โกรธแม่ตำหนิแต่ตอนนี้แม่รู้แล้วว่าหนูคือของขวัญของแม่จริงๆลูกสะใภ้ยิ้มน้ำตาคลอเช่นกันเธอเพียงก้มศีรษะและกระซิบหนูไม่เคยเกลียดแม่ค่ะหนูเข้าใจและหนูอยากให้แม่รู้ว่าหนูจะอยู่ข้างแม่เสมอ ตั้งแต่วันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่เพราะคำพูดหวานๆหรือคำขอโทษยาวเหยียดแต่เพราะความอดทนความจริงใจและการอยู่เคียงข้างกันในวันที่ยากที่สุดความเข้าใจและความอบอุ่นค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่หัวใจทั้งสองคนเริ่มเปิดใจคุยกันอย่างซื่อสัตย์แม่สามีเล่าเรื่องในอดีตที่ไม่เคยบอกใครทั้งความกลัวความอ่อนแอและความผิดพลาดที่เธอทำต่อคนรอบตัวลูกสะใภ้ฟังด้วยความสงบไม่ตัดสินไม่โต้แย้งเพียงรับฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ลูกๆของแม่สามีเริ่มเห็นความจริงพวกเขาเรียนรู้จากภาพนี้ว่าความอดทนและความเมตตาสามารถเยียวยาหัวใจคนได้แม้คนคนนั้นเคยทำร้ายหรือดูถูกก็ตามบ้านหลังเก่าที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่เค คืนหนึ่งฝนพรำตกหนักแม่สามีนั่งอยู่ข้างลูกสะใภ้ที่นอนหลับอยู่ข้างๆเธอเอามือสัมผัสแก้มลูกสะใภ้เบาๆราวกับกลัวว่าความรักและความผูกพันที่เกิดขึ้นจะเป็นเพียงความฝันแต่ไม่ใช่นี่คือความจริงทุกการอดทนทุกหยดน้ำตาและทุกความรักที่ไม่ถูกเห็นในอดีตกลับกลายเป็นสายใยที่เหนียวแน่นที่สุดในชีวิต ในเช้าวันต่อมาแม่สามีตัดสินใจทำบางสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอเดินไปที่ห้องนั่งเล่นเรียกลูกสะใภ้มานั่งข้างๆและยื่นมือของเธอออกมาหนูไม่อยากให้รู้ว่าแม่จะอยู่ข้างหนูเสมอเหมือนที่หนูอยู่ข้างแม่ตอนแม่อ่อนแอที่สุด ลูกสะใภ้จับมือแม่สามีไว้แน่นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ล้นใจและความรักที่แท้จริงที่เกิดจากการกระทำไม่ใช่คำพูดแม่สามีเริ่มสอนลูกๆและญาติพี่น้องให้เห็นคุณค่าของลูกสะใภ้สั่งสอนให้พวกเขาเข้าใจว่าความรักและความอดทนสำคัญกว่าการตำหนิหรือคำพูดที่โหดร้าย วันเวลาผ่านไปแม่สามีและลูกสะใภ้กลายเป็นคู่หูในชีวิตประจำวันพวกเขาแบ่งปันทั้งความสุขและความเหน็ดเหนื่อยร่วมกันทุกครั้งที่แม่สามีอ่อนแรงลูกสะใภ้จะอยู่เคียงข้างไม่ห่างแม้ไม่มีใครเห็นแม้ไม่มีใครชมแต่สิ่งเหล่านี้ได้สร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่สุดในชีวิตของทั้งสอง ในค่ำคืนหนึ่งเมื่อดวงจันทร์ส่องแสงเต็มท้องฟ้าแม่สามีนั่งอยู่ข้างเตียงลูกสะใภ้กุมมือเธอไว้แน่นแล้วพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนหนูแม่ภูมิใจในตัวหนูมากทุกสิ่งที่หนูทำแม่จำได้หมดนะ ลูกสะใภ้เพียงยิ้มน้ำตาเธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่แท้จริงไม่มีคำพูดใดจำเป็นอีกต่อไปแค่การอยู่เคียงข้างกันก็เพียงพอแล้ว และนั่นคือช่วงเวลาที่ทุกความเจ็บปวดในอดีตถูกเยียวยาสายใยแห่งหัวใจสองดวงถูกสร้างขึ้นจากความอดทนความรักและความเมตตาที่ไม่เคยถูกทิ้งความสัมพันธ์ที่เคยเต็มไปด้วยความขัดแย้งกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจบ้านหลังเก่าที่เคยเย็นชากลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและหัวใจที่เชื่อมโยงกันตลอดไป บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตไม่ได้อยู่ที่คำพูดหรือตำแหน่งใดๆแต่เป็นการอยู่เคียงข้างในวันที่ใครสักคนอ่อนแอที่สุดและการที่ไม่ทิ้งใครแม้โลกจะทอดทิ้งเขาเองก็ตาม เรื่องราวจบลงที่ตรงนั้นแม่สามีและลูกสะใภ้นั่งอยู่ด้วยกันมือในมือสายตาเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจอย่างแท้จริงความอบอุ่นนั้นจะอยู่กับพวกเขาตลอดไปเหมือนสา